ดีจ้า ได้อะไรกินได้ ต้มจืด ไอ้ ผักกาดลุ้ย แล้วก็ ข้าว ข้าวกล้อง พินหุงแล้วมัน กลิ่นมันเหมือนข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำ แต่ว่ามัน มันหอม เดี๋ยวพี่แมวน้ำพริกก่อน ตอนแรกว่าจะตำส้มตำแล้วคิดไป เดี๋ยวก็กินไม่หมดอีก ก็ ก็เดี๋ยวกินไม่หมดแล้วพอเราเราเก็บไว้อะมัน เอามากินอะมันไม่อร่อย มันก็เลยไม่ตำ ไปช้อน แฟนคลับคงจะว่าเนาะ ไม่เอามาทีเดียวอย่างว่าแหละสมอง เป็น อากาศวันนี้ก็โอเค แต่มันก็เย็นอยู่แหละแต่มันก็ยังเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ มันยังละลายไม่หมด เอ่อพินปลาสบะพินทอด กรอบไปหน่อย ก็เลย เนื้อปลาทูก็ได้ค่ะถ้าอยู่เมืองไทยเนาะมันมีเนาะ บังเอิญที่นี่มันไม่มีมันมีอยู่แต่ว่ามันแพงก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยไม่ได้ซื้อนะ ก็เลยเอาพอดี ซื้อปลาสบะมามาทำน้ำพริกปลาสบะ มันก็เนื้อมันก็คล้ายเหมือน อะไรอะไรเหมือนปลาทู แต่ว่า ตัวนึงก็ทำได้เยอะนะ ปลาสบะ ได้คุยกับพี่สาว แบบว่า ไม่ใช่พี่สาวแท้ๆนะ คือ แกเหมือนพี่เราอะ เหมือนพี่สาวเพราะว่าแกรุ่นเดียวกับพี่สาวเราเนาะเออ ลูกของ อืมป้า ลูกของป้า พ่อพี่น่ะมีพี่น้องทั้งหมดหกคนพ่อพี่น่ะเป็นคนที่สอง มีป้าคนโต แกก็ ป้าแกก็มีลูกสามคน หญิงสองชายหนึ่ง พ่อพี่น่ะเป็น ลูกคนที่สองแต่ว่าเป็นลูกชายคนเดียว มีทั้งหมดหกคนอ่ะ ปู่พี่น่ะมีพี่เอ่อมีลูก ย่าพี่น่ะมีลูกทั้งหมดหกคน มีพ่อพี่เนี่ยคนที่สองอ่ะ เป็นผู้ชาย นอกนั้นผู้หญิงหมด พ่อพี่น่ะ แกไม่ค่อย ห่างจาก พ่อแม่แก ขนาดว่าแกมี มีเมียมีแม่ของพินเนี่ย เออ แม่พินเขาก็มีลูกติดมา คนหนึ่ง เพราะว่าแกเป็นคนจีนนะเนาะ เขาก็แกก็มีลูกติดมาคนหนึ่งเพราะว่าลูกติดนั่นก็ คือ พ่อของพี่ชายพินอ่ะ คือคนละ คนละพ่อแต่แม่เดียวกัน แก เป็นคนจีนหมด แม่พิน เขาเป็นคนจีน มากับเรือ ขายของมาเรื่อย แล้ว มากับ ก็มากันแบบ เรือสมัยแต่ก่อนนี้ตะกี้เนาะ มันเป็นเรือ โป๊ะนะ แต่ก่อนตะกี้สมัยแต่ก่อนตะกี้ก็ไม่ค่อยมีไม่มีรถเหมือนมีแต่เรือมั้ง บ้าน บ้าน ปู่ย่าเป็น บ้านเขาอยู่ติดกับแม่น้ำ ติดแม่น้ำทีนี้พอลาเรือโป๊ะมันมาจอดมันก็มาจอดหน้าบ้าน แต่ ผัวของแม่พิน เขาเสียเสีย แกเป็นอะไรไม่รู้แล้ว แกหายใจไม่ออก สมัยแต่ก่อนตะกี้เราก็เล่าให้พินฟังหรอกแม่ แกก็เสีย มันได้กับพ่อพินก็ แม่ก็ก็ ไม่ค่อยนั่น แบบแกทำแบบ มันประเพณีไทยอะไม่เป็น พ่อ พ่อทำ แต่แม่พินก็อ่านชื่อออกเด้อ อ่านอ่านออกเขียนได้ พ่อแม่พินอะ ทีนี้ไปมาแม่เขา อยู่อยู่ไปอยู่มาแม่เกิดท้อง ท้องพี่สาว ท้องลูกสาวคนแรกของ นั่นก็ไม่แม่แกก็ไม่ไปอ่ะคือ แม่แกก็อยู่อยู่กับพ่อเนี่ยแหละอยู่กับพ่อพินนี่แหละ แกก็ไม่ไปกับกับ กับพ่อแม่แก กับ ญาติญาติแกน้องแก อันนี้ ตากับยาย แกตัดสินใจ แกเอา เอาลูกชายของแม่ไป เลี้ยง เพราะว่าแกก็ต้องล่องเรือไป ไงไปมาๆแกก็ไป อยู่ ที่ตลาดบางซื่อ ขายของ แกก็เลยสร้าง นั่นแล้วแกก็ติดต่อติดต่อแม่พินตลอดนะ แม่พินก็ไปหา ทีนี้ว่าไปหาก็พวก ภาษาจีนเขาเรียกอีเนาะนะ พวกนานาอะไรเงี้ย เออ กง นาแล้วก็กงอะไรเงี้ยพวกเนี้ย แล้วก็ยาย แก แกบอกว่า พินเป็นเด็กที่ฉลาด แม้เขาไม่รู้หนังสือนะคะเขาฉลาดนะ แกก็จะเอาพินไปเลี้ยงพินก็บอกไม่ ไม่อยากอยู่ แกมาที่แรกแกก็ น้าพินอ่ะ อืม พวกน้าพวกลุงอ่ะก็จะเอาพินไปพินไปไม่ เอาไปขายของ ไม่ไป จนวันหนึ่งแม่บอกว่า พิมไปอยู่ไปอยู่กับยายไปอยู่ทางโน้นพิมจะได้ดี เอ่อ พิมจะได้เรียนหนังสือ พิมพิมเป็นคนที่แบบ คือแบบ ไม่อยากไป ไม่ไป จะอยู่กับแม่ จะอยู่กับพ่อ อยู่กับปู่ นี่จนมาวันหนึ่ง พี่สาวเรียนหนังสือมันแบบค่าสมัยแต่ก่อนตะกี้เนาะ ค่ากระดาษกันค่ากระดาษสอบอะไรเงี้ยหนึ่งบาท บาทนึงเราก็ไม่ค่อยจะมีเนาะ พี่เลยตัดสินใจไปอยู่กับกับยาย ซึ่งให้ เงิน อัน ปู่ไว้ พันหนึ่ง พันหนึ่งก็เยอะเนาะสมัยแต่ก่อนตะกี้ ให้แกไว้ ให้พี่สาวเรียน ตัวเองอะเสียสละไปทำงาน น้าเขาก็ให้เลือกอีก ว่าจะทำงานหรือจะเรียนถ้าเรียนก็ไม่ได้ทำงาน แล้วก็ไม่มีเงิน เพราะว่า ค่าไปโรงเรียนอะไรเงี้ย จะเอาไหน โอ้ พิงก็ไล่ไล่ไล่พิงก็ คือคือความเราเป็นเด็กอะเนาะเราก็งกเงินอย่างเดียวแหละเอาเงิน เงินได้เยอะ ให้ หนังสือก็ให้ลูกน้า สอน อ่านได้ เขียนไม่ได้ อืม อ่านได้เป็นบางตัว เขียนไม่ได้ แต่ เรื่องการทำงานของพี่เนาะก็คือทำงานอะไรเออ บ้าน น้าเขาขายของชำเขาขายของพวกของชำเราก็ต้องไปส่งตามร้านอะ อย่างว่า ขายพวกของแห้งอะไรเงี้ยพวกหอมกระเทียมพริกอะไรเงี้ย เออ เพลงก็ต้อง เอาไปส่งตามร้านตามร้านตามร้านที่เขาเขามาเขามาสั่ง ร้านก๋วยเตี๋ยว ตื่นตั้งแต่ ตีหนึ่ง อาบน้ำแต่งตัวออก วันแรกก็ง่วงง่วงพอวันที่สองที่สามอืมเริ่มชินละ เลยป้าบอกเออมาป้า ลุงบอกว่า เดี๋ยวก็ชินเองแหละ เดี๋ยวก็ชินอืม ชิน กินข้าวก็จะหลับนั่งเงา เนี่ย ตากับยายบอก อดทนนะลูก อืม แล้วก็อดทนอดทนจนได้เงิน เก็บเก็บเก็บ ได้เท่าไหร่ก็เก็บไม่ซื้อกิน ยาย ถามหิวไหมหิว หิวทำไมหนูไม่ซื้อเลยลูกตังค์อะ ไม่เอาเก็บ จนยายต้องซื้อให้กิน ยายก็ซื้อให้ พอแม่มา แม่หนูอยากกลับบ้าน เอ้าแล้วที่หนูอยู่นี่ไม่บ้านเหรอมันไม่ใช่บ้านหนูอ่ะ มันบ้านยาย กับบ้านน้ามันไม่ใช่บ้านหนู หนูอยากกลับบ้าน ทำไมเหรอลูกแม่ถาม ก็หนูเบื่อ เบื่ออะไรลูก กับข้าวหนูไม่เห็นมีอะไรเลยมีแต่ต้มตับฉ่ายต้มตับฉ่าย เออก็ยายก็กินอย่างนั้นนั่นแหละ เราบอกโอ๊ยถ้าให้หนูกินมันไม่ไหวแล้วแม่หนูอยากกลับบ้าน ร้องไห้พอแม่มามามาเที่ยวมาหา ร้องไห้กลับบ้าน น้าก็ปลอบ น้าเขยก็ปลอบ น้าเขยกับ น้าพินอ่ะ แกไม่มีลูก แกละ ไม่รู้ใครมาทิ้งไว้ข้างบ้านแกเปิดประตูมา เจอเด็กมันร้อง ทุกวันเนี่ย เด็กที่น้าเลี้ยงอ่ะเพราะว่าน้าแกก็พยายามให้มัน แกก็ปล่อยแหละแต่มันไม่มี วันเนี้ยเด็กที่เลี้ยงอ่ะ เรียนดี เห็นเดี๋ยวนี้จำไม่ได้แล้วจะไปหาพวกเขาจำได้แล้ว แต่ว่า พินรู้จักพวกเขาอยู่ พอเรานั่นพวกเขารักพิน จะไปไหนมาไหนก็ลำบากนะเดี๋ยวนี้ อืม พินดูข่าว ที่เขารบกันอ่ะที่เขายิงกันอะไรอ่ะ พินดูมาก พินเอาไปนอนฝันโอ้ตายละ ว่าโอ้วิ่งวิ่งหนีเขาจนจุกอ่ะ จนแบบจุกลิ้นปี่อ่ะ วิ่งหนี หนีตาย พี่เอาไปฝัน เล่าให้น้องฟังน้องมันหัวจนมันบอกพี่พี่พินเป็นหนักเหรอ เออน้องชาย คนนี้ สงสัยพี่จะไป ไปรบกับเขาด้วยนะมั้ง เลยหนี หนีตาย ตายแล้ว ถ้าดูข่าวอะไรแล้วแบบ พินดูจริงๆจังๆอ่ะ แบบดูจนแบบ ไม่อยาก กระพริบตาไปไหนเลยอ่ะนั่นแหละ จะเอาไปฝัน เยอะ ตา หนีเขาจนจุกอ่ะ จนมันจุกมาตรงลิ้นปี่จนแบบ เหมือนกับว่าเราหายใจไม่อิ่มอ่ะ โอ้โหโอ้ยตายละ แล้วก็เหนื่อย ดีนะว่าเราสะดุ้งตื่นจักจะไปยังไงมาไงแหละ สะดุ้งตื่นมาโอ้ตายละ พอดีเช้าพอดีตื่นมา เอาเก็บไปขวัญโอ้ตาย ว่าเพราะว่าพินดูดูดูเขาอ่ะ อืมแม่ลูกอ่อนน่ะหอบลูกไปใต้ดิเอ่อทางรถไฟหลบโอ้ตาย ดูจนว่าตายแล้ว ถ้าดูอย่างนี้บ่อยๆเขาพิมพ์ได้เข้าโรงพยาบาล น้องมันบอก เศร้าเลยเด้อไม่ต้องดูแล้วไม่ต้องดูแล้วน้อง เขาโทรไปคุยกับน้องไงที่เมืองไทย บอกไม่ต้องดูแล้วพี่พิม เดี๋ยวชีวิตไม่มีมาหาน้องว่าโอ้ยกู วีรกรรม เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเก็บจานเก็บอะไรแค่นี้ไปอิ่มแล้ว ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม บ๊ายบาย